ไปเลยทุกคนนี่ค่ะ น่ารับประทานมากๆแล้วก็ นะคะอร่อยอร่อยค่ะ น่ารับประทานมากๆทุกคนวันนี้มัน นี่ โอ้ เมนูเส้นๆ ไปเลยทุกคนนี่ค่ะ น่ารับประทานมากๆแล้วก็ นะคะทุกคน โรยลงไปเลยนะคะ มาค่ะทุกคนมาทานผัดไทยด้วยกันนะคะ ผัดไทยกุ้งสด มีถั่วป่นก็จะหอมถั่วป่นด้วยนะคะ มีเต้าหู้ด้วย หอมมากๆทุกคนยิ่งบีบมะนาวลงไปนะยอดเลยทุกคนเอ้ย มาค่ะทุกคนมาทานผัดไทยด้วย เมนูเส้นๆ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มีผัดไทยนะคะผัดไทยกุ้งสดอร่อยๆนะคะทุกคนหอมหอมทุกคนชมนะคะ บ๊ายบายขอบคุณค่ะเดี๋ยวไปทานต่อก่อนนะคะ ขอบคุณที่รับนะคะอร่อยอร่อยค่ะ น่ารับประทานมากๆทุกคนวันนี้มัน นี่ โอ้ ตักมีถั่วป่นก็จะหอมถั่วป่นด้วยนะคะ มีเต้าหู้ด้วยตอนนี้นะคะผัดไทยกุ้งสดนี่เลยจ้ะ แล้วก็เรามี แน่นอนค่ะผัดไทยจะต้องคู่กับนะคะ หอมมากๆทุกคนยิ่งบีบมะนาวลงไปนะยอดเลยทุกคนเอ้ย มาค่ะทุกคนมาทานผัดไทยด้วย อร่อยมาก ชมนะคะ บ๊ายบายขอบคุณค่ะเดี๋ยวไปทานต่อก่อนนะคะ หอมมากๆทุกคนยิ่งบีบมะนาวลงไปนะยอดเลยทุกคนเอ้ย มาค่ะทุกคนมาทานผัดไทยด้วยชมนะคะ บ๊ายบายขอบคุณค่ะเดี๋ยวไปทานต่อก่อนนะคะ มีถั่วป่นก็จะหอมถั่วป่นด้วยนะคะมีเต้าหู้ด้วย เมนูเส้นๆ อร่อยมาก นะคะอร่อยอร่อยค่ะ น่ารับประทานมากๆทุกคนมันนี่ โอ้ ขอบคุณที่รับชมตอนนี้นะคะผัดไทยกุ้งสดนี่แหละจ้ะ แล้วก็เรามี แน่นอนค่ะผัดไทยจะต้องคู่กับนะคะ เมนูเส้นๆ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มีผัดไทยนะคะผัดไทยกุ้งสดอร่อยๆนะคะทุกคนหอมหอมทุกคนนะคะอร่อยอร่อยค่ะ น่ารับประทานมากๆทุกคนวันนี้มัน นี่ คนตอนนี้นะคะผัดไทยกุ้งสดนี่แหละจ้ะ แล้วก็เรามี แน่นอนค่ะผัดไทยจะต้องคู่กับนะคะ ไปเลยทุกคนนี่ค่ะ น่ารับประทานมากๆแล้วก็ ขอบคุณที่รับไปกันนะคะ คำ ใหญ่ๆโตๆแบบนี้เลยนะคะทุกคน หอมมากๆทุกคนยิ่งบีบมะนาวลงไปนะยอดเลยทุกคนเอ้ย มาค่ะทุกคนมาทานผัดไทย หอมมากๆทุกคนยิ่งบีบมะนาวลงไปนะยอดเลยทุกคนเอ้ย มาค่ะทุกคนมาทานผัดไทย เมนูเส้นๆ หอมมากๆทุกคนยิ่งบีบมะนาวลงไปนะยอดเลยทุกคนเอ้ย มาค่ะทุกคนมาทานผัดไทย ขอบคุณที่รับ ถั่วงอกค่ะทุกคนนะคะ ถั่วงอกสวยๆเลย เมนูเส้นๆ ด้วยกันนะคะ คำ ใหญ่ๆโตๆแบบนี้เลยนะคะทุกคน เมนูเส้นๆ